อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาแล้ว
ไม่ไกลหรอกค่ะ
ใจนะโยม
เดินทางตามคำบอกเล่าของโยมมาจนเห็นปากถ้ำลักษณะเหมือนที่วิญญาณสองท่านบอกเอานาเหมือนอย่างที่ฝันเอาไว้เสร็จแล้วตัดสินใจขออาศัยอยู่ที่นี่ เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมสัก1 ปี ท่านเคยตั้งจิตอธิษฐานขอบวชให้หนีหนี้ขา นับจากนี้ไปคงเหลืออีก4 ปีก็จะครบ25 พรรษาแล้ว ท่านบอกว่าจะขออยู่ปฏิบัติธรรมเป็นกำไรของตัวเองอีก5 พรรษาในช่วง5 พรรษาจะไม่ขอพูดจากับใครเลยเพื่อจะศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งมากขึ้น ปัจจุบันก็เพียรทำหน้าที่ในพระพุทธศาสนาห่มผ้ากาสาวพัสไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในช่วงบวช